ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX น้ำอยู่ในเกม Zone โฟร์ Extreme ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำประวัติความเป็นมาของแต่ละตัวละครนะครับผมว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ด้วยแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากรู้เนาะว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะครับผมสำหรับแต่ละตัวละครนะมีอาชีพทำอะไรอยู่อายุเท่าไหร่นะครับทุกคนมันมีบอกหมดนะสำหรับเกมนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยครับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดณตอนนี้นะผมเข้ามาที่เว็บนี้เลยจิ้มที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ZGOLDTH นะครับหรือ ZGOLDTH นะครับอันดับแรกเข้ามาที่หน้าหลักของเกมนะครับกดเข้าไปที่เติมเครดิตครับแล้วก็เลือกเป็น True Money Wallet นะครับหรือว่าเป็นจ่ายด้วยสแกน คิว อาร์ Code นะครับธนาคารนั่นเองนะครับกดยืนยันการทำรายการโอเคกดสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับเราจะเสียทั้งหมด สามร้อยจุดแปดสอง บาทนะครับผมพอเติมเสร็จนะครับให้เราไปที่บัตรเติมเงินครับกดที่ Razer Gold หรือบัตร Xcash ก็ได้นะทุกคนแล้วก็เลือกจำนวนที่เราอยากเติมนะครับแล้วก็ใส่ถ้าใส่โค้ดส่วนลดนะครับผมจะเพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมย้ำว่าต้องใส่ส่วนลดเพิ่มเข้าไปนะครับตรงนี้เลยคัดลอกมาแล้วใส่ไปเลยนะครับใส่รอเลยก็ได้ครับแล้วเราก็เลือกครับเราจะเติมราคาไหนนะครับผมสามร้อยบาทเนี่ยจะลดถึงสิบห้าบาทเลยนะครับแล้วก็ใส่โค้ดด้วยนะครับผมเลือกบัตรที่เราจะเติมนะราคาสามร้อยบาทนะครับเราจะได้ส่วนลด สองร้อยแปดสิบห้า บาทเนาะแล้วก็ใส่ส่วนลดไปอีกนะครับกดยืนยันการทำรายการโอเคทำรายการสำเร็จครับแล้วก็เราจะเข้าสู่หน้านี้นะครับโปรโมชั่นครับเราก็จะเอาโค้ดตรงนี้เลยนะครับผมรายละเอียดสินค้ากดเข้าไปนะอันนี้อันนี้โค้ดเก่าเนาะผมแลกไปอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับกดเข้าไปรายละเอียดสินค้าครับนี่ครับผมเราก็เข้าไปที่หน้าเว็บของเกมเลยนะครับกด Top Up เติมเงินเข้าสู่ระบบกดเข้าไปที่ Go Razer Gold ใส่ serial ครับผม serial ก็คือเลขข้างหน้านะครับย้ำนะครับว่าต้องใส่โค้ดส่วนลดเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ PIN ข้างหลังนะครับไป Submit ครับและเราก็เติมเงินสำเร็จนะครับได้โปรโมชั่นเพิ่มอีกหกร้อย ดี อี นะครับแล้วก็มีของโปรโมชั่นนี้อีกไปบวกห้าอันนะแล้วก็บัตรดันนะครับผมแล้วก็กลับสู่หน้าหลักครับเหลือประมาณเท่าไหร่วะผมเหลือที่แรกเหลือเครดิตอยู่สามสิบเครดิตนะแล้วผมเติมไปสามร้อยเครดิตก็จะเหลือประมาณยี่สิบเจ็ดบาทนะครับทุกคนเครดิตก็จะเหลือยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดบาทตอนนี้ผมเครดิตผมเหลือห้าสิบเจ็ดบาทเนาะเติมให้หมดเลยแล้วกันนะกดไปบัตรเติมเงินใหม่ครับถ้าใครจะเติมเพิ่มนะกดเหมือนเดิมเลยครับเลือกบัตรครับใส่โค้ดส่วนลดไปอีกครับยืนยันการทำรายการกดเข้ามาเหมือนเดิมเลยครับผมบัตรเติมเงินโปรโมชั่นครับเนี่ยเราเสียตังค์ไปแค่สี่สิบหกบาทนะเมื่อกี้ก็บัตรสามร้อยเราเสียตังค์ไปแค่สองร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะลดสูงสุดถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะต้องใส่โค้ดด้วยนะทุกคนอย่าลืมครับจำไม่ได้ก็กอกลับไปดูนะแล้วก็เอา serial มากรอกเหมือนเดิมครับเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเราเข้าไปสู่เกมกันเลยครับเกมเนี่ยเงิน cash อาจจะยังไม่เข้านะทุกคนเนี่ยมันต้องออกเกมเข้าใหม่นะแต่ว่าของโปรโมชั่นเนี่ยเข้าแล้วนะครับเนี่ยของโปรโมชั่นทั้งหมดเข้าแล้วนะเราต้องออกเกมเข้าใหม่ครับทุกคนหลังจากที่เราออกเข้าเกมใหม่นะครับผมทุกคนกดไปครับดูเลยเงิน cash เข้าเรียบร้อยนะจากหมื่นเดียวนะเป็น สี่หมื่นแปดพัน เลยนะครับ อย่าลืมนะครับผม ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โก ที เอช ดอท คอม นะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมใส่ส่วนลดเพื่อลดถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับตัวแรกของเรานะครับผมจะเป็นใครไปไม่ได้ครับผมพี่เวลส์ของเรานั่นเองนะครับผมเจ้าอ้วนหนุ่มฮิปฮอปนั่นเองนะครับเวลส์พ่อหนุ่มฮิปฮอปนะครับถึงหน้าตาเขาอาจจะดูไม่รับแขกแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เฮฮาและอารมณ์ดีแต่ถึงเวลาคับขันเขาก็สู้แบบไม่ถอยเช่นกันนะครับอายุของเวลส์นะครับผมในเกมอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับเป็นพ่อค้าแปรงสีฟันนะครับผมงานอดิเรกครับเล่น beatbox ครับผมเลือดกรุ๊ปโอนะครับประวัติความเป็นมาของเวลส์นะครับก็คือภายนอกเนี่ยอาจจะดูเป็นนักเลงนะครับสำหรับเวลส์นะครับการแต่งตัวอะไรเงี้ยนะครับภายนอกเนี่ยอาจจะดูเป็นนักเลงเนาะเดี๋ยว random ดู อ่ะดูในรูปเนี่ยอาจจะใส่แบบมีนงมีนงมีหนวดนะครับเออ มีหนวดมีเครานะครับแต่จริงๆแล้วนะสำหรับสำหรับเวลส์นะครับเกลียดการต่อสู้เป็นที่สุดเลยนะครับมีมีอยู่วันหนึ่งนะผมก็ได้เข้าไปช่วยนิกกี้ให้รอดพ้นจากภัยอันตรายนะครับและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขานะครับผมทำให้เวลส์นะครับตกหลุมรักนิกกี้นะครับตั้งแต่แรกเห็นเลยนะครับผมอีกทั้งนิกกี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เวลส์นะครับได้เข้าร่วมกลุ่มของเซนส์ไม่รู้ว่ากลุ่มเซนส์นี่คือกลุ่มอะไรนะครับแต่ใครที่รู้ก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะอันนี้ข้อมูลอาจจะตกหล่นไปนิดนึงนะครับขออภัยด้วยครับเพราะเหตุผลที่ว่านะครับผมนิกกี้ชอบผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับเวลส์จึงฝึกฝนตัวเองนะครับจนกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่ม ก็คือกลุ่มเซนส์ที่เขาไปเข้าร่วมกลุ่มนะครับตอนนี้เขาคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มแล้วนะครับทุกคนสำหรับเวลส์นะครับโอเคตัวละครต่อมาครับผมอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งคนก็คือเจออนริวรุของเรานั่นเองนะครับผมเจออนริวรุนะครับชะตานักสู้หญิงสวยยอดฝีมือทั้งเรื่องอาหารและการต่อสู้นะครับเจ๊อ้วนริวรุนะครับผมอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะก็อาชีพเป็นแม่ครัวนะครับผมงานอดิเรกทำอาหารนะเลือดกรุ๊ปโอเหมือนเวลส์เลยนะครับสำหรับริวรุนะครับผมกุ๊กสาวที่เจ้ากี้เจ้ากรรมนะครับโดยเฉพาะกับเวลส์ผู้ที่แอบหลงรักแต่ก็มีเหตุผลที่ทำให้เธอรู้ว่าเวลส์แอบมีใจให้กับนิกกี้อ่าคือริวรุเนี่ยอันนี้คือประวัติความเป็นมาของริวรุนะริวรุก็รู้อยู่แล้วนะว่าเวลส์เนี่ยไม่ได้ชอบตนเองนะแต่ตนเองเนี่ยชอบเวลแต่เวลส์มีคนชอบอยู่แล้วก็คือนิกกี้นั่นเองนะครับทุกคนเธอจึงเข้าร่วมกลุ่มนะสำหรับริวรุก็เลยเข้าร่วมกลุ่มเซนส์กลุ่มเดียวกันที่เวลส์เพิ่งไปเข้ามาแล้วก็เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มนะครับเพื่อหวังจะแย่งชิงหัวใจของเวลส์กลับมานะครับแต่พออยู่ไปอยู่มานะครับผมเหตุผลหลักเลยที่เธอจะต้องเก่งขึ้นนะครับและแข็งแกร่งขึ้นในเรื่องการต่อสู้ก็เพราะว่าร้านอาหารที่เขารักเนี่ยร้านอาหารที่ริวรุรักนะครับได้ถูกโจมตีจากองค์กร วาย เอ็กซ์ นะครับองค์กร วาย เอ็กซ์ ก็คือไอ้พวกใน Fighting Zone อะทุกคนเออไอ้พวกบอสพาร์คบอสไวโอเลตอะไรเงี้ยนะครับนั่นแหละตามนั้นแหละนะครับผมทำให้ริวรุนะครับผมจึงต้องเรียนการต่อสู้ให้มากขึ้นนะครับเพื่อจะปกป้องร้านอาหารของตนเองและไม่ใช่เพื่อแบบว่าทำเพื่อเวลอีกต่อไปนะครับประมาณนี้นะสำหรับประวัติความเป็นมาของเจ๊อ้วนขาโหดริวรุของเรานะครับโอเคตัวต่อมาครับตัวละครอีกหนึ่งตัวครับผมสำหรับผู้ที่ทำให้หลงรักในการต่อสู้นะครับแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อเธอนะครับก็คือนิกกี้ของเรานั่นเองนะครับผมทุกคน นิกกี้นะครับผมนางฟ้าสังหารนักสู้สาวสวยแห่งกลุ่มเซนส์นะครับกลุ่มที่เวลส์ไปเข้าร่วมด้วยเนาะสายลับที่แฝงตัวเข้ามาเพื่อสืบหาความผิดของเหล่าคนชั่วนะครับอายุของนิกกี้อายุ ยี่สิบ ปีนะครับผมอาชีพเป็นนางนางแบบแฟชั่นนะแต่มาอยู่ในกลุ่มเซนส์นะครับสายลับครับผมอ่าสายลับครับ นี่แต่งตัวลุคนี้เลยงานอดิเรกครับผมเล่นโรลเลอร์เบดนะครับผมเล่นโรลเลอร์เบดเลือดกรุ๊ปบีครับผมประวัติความเป็นมาของนิกกี้นะครับนักสืบนักสืบสาวสวยที่แฝงตัวเข้ามาสืบสวนเกี่ยวกับความไม่ชอบมาพากลของทัวร์นาเมนต์ เอฟ เอฟ ซี เมื่อ สี่ ปีที่แล้วระหว่างที่เธอแฝงตัวมาสืบสวนงานนี้เธอก็ได้ตกอยู่ในอันตรายแต่เวลส์เข้ามาช่วยเหลือเธอไว้ทำให้เธอรอดมาได้จนในที่สุดเธอก็ได้ตัดสินใจเข้าร่วมกลุ่มเซนส์เพื่อแฝงตัวและทำการสืบสวนต่อไปและด้วยความสวยความสะพรึงที่สะกดทุกสายตาเธอจึงถูกยกย่องให้เป็นเทพธิดาแห่งกลุ่มเซนส์นะสำหรับนิกกี้สวยที่สุดนะครับผมเออเข้ามาก็คือเวลส์ตกหลุมรักหลุมรับหลุมรักตักทุย เวลส์ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นเลยนะครับผมสำหรับแม่สาวน้อยนิกกี้นะครับโอเคตัวละครต่อมาครับผมพี่เบิ้มไม่ใช่พี่เบิ้มดิพี่สูงยาวเขาดีของเรานั่นเองนะครับผมพี่เรครับผมเรนะครับผมชายหนุ่มพูดน้อยนะแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถด้านกีฬาอ่าดูดูจากส่วนสูงก็รู้แล้วนะครับผมนักกีฬา extreme นะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะอาชีพนักกีฬา extreme ไม่รู้ว่ากีฬา extreme นี่เป็นกีฬาอะไรนะเล่นกีฬาประเภท extreme นะเขาเขียนไว้งี้นะเลือดกรุ๊ป เอ บี นะครับสำหรับเลนะครับประวัติความเป็นมาครับเลคือลูกศิษย์ของโรดี้ฮาร์ตผู้หายสาบสูญอีกทั้งเรยังเป็นผู้ก่อตัวกลุ่มเซนขึ้นมาใหม่อ่าก่อนหน้านี้ก็คือโรดี้ฮาร์ตนะครับเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มเซนส์นะครับถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะทุกคนแต่โรดี้ฮาร์ตเนี่ยหายสูญหายไปนะครับเลก็เลยก่อตั้งขึ้นมาใหม่เนาะและได้เข้าร่วมศึก เอฟ เอฟ ซี เพื่อตามหาอาจารย์ของตนเองอุปนิสัยของเรนะครับผมเป็นคนที่เย็นชาพูดน้อยภายนอกดูแข็งแกร่งมีความเป็นผู้นำสูงแต่มีอยู่หนึ่งคนที่ทำให้เรเนี่ยดูแบบว่ามาสะกดหัวใจเรนะครับผมเวลาที่เขาอยู่ต่อหน้าเรนะครับนั่นก็คือเซราครับเจ้าหนูน้อยเซราครับผู้เป็นรักแรกของเรอ่ารักแรกของเวลส์ก็คือนิกกี้นะส่วนรักแรกของริวรุก็คือเวลส์ส่วนรักแรกของเรก็คือเซราอ่ะสลับกันไปมานะครับตามนี้โอเคตัวละครต่อมาครับผมเป็นเซราแล้วกันนะครับเดี๋ยวจูปิดท้ายนะสำหรับเจ้าหนูเซราครับอายุ สิบเก้า ปีนะครับเซราสวยใสใส่ไม่ยั้งอ่ะฉายามาแล้ว <laughs> สาวน้อยที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังบวกหน้าตาที่น่ารักสดใสคืออาวุธชั้นดีของเธอที่แอบซ่อนไว้นะครับผมอาชีพนักเรียนนะครับอายุ สิบเก้า ปีไม่น่าใช่นักเรียนแล้วอายุ สิบเก้า ปีน่าจะเป็นนักศึกษาแล้วนะครับ <laughs> งานอดิเรกครับผมแต่งคอสเพย์ครับเซรานะครับคอสเพย์คอสเพย์ชุดนักเรียนนะส่วนมากนะ เลือดกรุ๊ป A ครับผมประวัติความเป็นมาของสาวน้อยเซรานะครับผมเป็นลูกสาวคนโตของดาบักคนนี้ไม่รู้จักว่าเป็นใครนะดาบักต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมครับแต่ข้อมูลมีเพียงเท่านี้นะในเว็บบอกแค่นี้ครับทุกคนและเป็นพี่สาวคนสวยของจูนี่อ๋อ เซราเป็นพี่สาวของจูนี่ครับทุกคนจูนี่ถ้าผมจำไม่ผิดอายุ สิบเจ็ด ปีนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวไปดูตัวละครถัดไปนะเดี๋ยวความเป็นมาของเซรากันก่อนนะครับเธอมีความตั้งใจที่จะสานสัมพันธ์ระหว่างคุณพ่อและจูนี่ให้กลับมาดีกันอีกครั้งเธอมองว่าการต่อสู้เป็นปัญหาที่ทำให้คุณพ่อและจูนี่ไม่ลงรอยกันซึ่งมันเป็นสิ่งที่เซราเกลียดมากๆแต่เธอกลับมีความสามารถในการต่อสู้ที่เก่งกาจพอๆกับจูนี่และด้วยความใจดีของเธอทำให้เธอเป็นคนที่ปฏิเสธจะช่วยเหลือคนอื่นไม่เป็นนะสำหรับเซรา นอกจากจะน่ารักนะครับผมแล้วก็ยังใจดีอีกนะครับแล้วก็มีศิลปะการต่อสู้ที่ไม่แพ้จูนี่เลยนะครับทุกคนสำหรับเซราครับโอเคตัวละครตัวสุดท้ายนะผมสำหรับความเป็นมาในคลิปนี้ Character Select ครับผมจูนี่ของเรานั่นเองนะครับไอ้หนุ่มตัวเล็กครับผมอายุ สิบเจ็ด ปีนะจูนี่ตัวจิ๋วหมัดเจ๋วพ่วงดีกรีนักห่วงพี่สาวอันดับหนึ่งนี่ห่วงเซรานะห่วงพี่สาวนะครับผมอาชีพครับนักเรียนม.ปลายนะครับและแฮกเกอร์ตัวฉกาจนะครับอืมเป็นแฮกเกอร์ด้วยนะนักเรียนม.ปลายแล้วก็เป็นแฮกเกอร์ด้วยนะงานอดิเรกครับผมเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับเลือดกรุ๊ปบีครับประวัติความเป็นมาของจูนี่นะครับเด็กม.ปลายแสนอัจฉริยะซึ่งเป็นลูกชายนักสู้อย่างดาบักเป็นลูกชายของดาบักก็คือพ่อคนเดียวกันกับเซรานะครับผู้ที่ต่อสู้กับองค์กร วาย เอ็กซ์ โดยลำพังเหตุนี้จึงทำให้ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจูนี่เองก็มีความเป็นอัจฉริยะในเชิงต่อสู้ของเขาเช่นกันแต่จูนี่กลับไม่ชอบให้ใครรู้ว่าเขาคือลูกของดาบักนะครับอาจจะถ่อมตนนะเพราะว่าดาบักนี่น่าจะเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดนะครับเพราะแบบนี้เขาจึงตัดสินใจเข้าร่วมกับกลุ่มเซนต์นะครับเพื่อต้องการแสดงให้เห็นว่าเขานั้นก็มีฝีมือเหนือชั้นกว่าโรดิฮาร์ดถ้าข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดนะผมขอโทษขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยและกันนะครับถ้าเป็นความรู้แก่ใครนะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้เช่นเคยครับผมถ้าใครไม่ชอบกดไม่ชอบมาเนาะสำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนทุกท่านไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว